หอมหัวใหญ่ หนึ่งร้อย กรัม มีปริมาณโพแทสเซียม หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิกรัม หอมหัวใหญ่มีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี หอมหัวใหญ่นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารต่างๆ โดยเมนูที่มีหอมหัวใหญ่เป็นส่วนประกอบที่เห็นได้บ่อยๆ คือนำมาประกอบในยำ ใส่ในอาหารประเภทผัดต่างๆ ใส่ในไข่เจียว มาทำเป็นหอมใหญ่ชุบแป้งทอด หอมหัวใหญ่ผัดเนื้อ การนำหอมหัวใหญ่มาต้มซุป หรือว่าทำน้ำสต๊อกต่างๆ ไม่ว่าจะใส่เนื้อสัตว์หรือไม่ก็ตามนะครับ นิยมใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มความหวานตามธรรมชาตินะครับ